จะเห็นได้ว่านะคะสองข้างทางนะคะก็จะเป็นทุ่งหญ้านะคะและที่สำคัญนะคะก็ยังมีค่ะชาวนายังมาทำนาอยู่เลยนะคะทุ่งหญ้าทุ่งนานะคะท่ามกลางหุบเขาค่ะ สวยมากค่ะ ผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะเราจะต้องลอดถ้ำค่ะนะคะในเข้าถ้ำตรงนี้เนี่ยประมาณสักห้าสิบเมตรได้ค่ะ โอ้โห น่ารุ้นนะคะว่าข้างในมีอะไรมั่ง เข้าแล้วค่ะคุณผู้ชมเข้าถ้ำแล้วค่ะ ห้าสิบเมตรแห่งความมืดมิดนะคะ ในระหว่างในถ้ำนี้นะคะจะสังเกตได้ว่าเอ่อเราจะเห็นหินงอกหินย้อยนะคะของถ้ำเนี่ย สวยงามมากเลยนะคะเป็นธรรมชาติที่ตรงนี้นะคะที่เวียดนามเนี่ยต่อไปนี้นะคะจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะเยอะมากๆเลยเพราะว่าเขายังคงอนุรักษ์ซึ่งธรรมชาติของเขาอยู่แล้วก็วัฒนธรรมวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของเขานะคะ เอาละค่ะอีกไม่กี่เมตรแล้วนะคะเราก็จะออกจากถ้ำแล้วค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ก็อยู่จนถึงสุดปลายทางนะคะของทางภูทำก๊อกแล้วค่ะ สิ้นสุดของแม่น้ำสายนี้แล้วนะคะก็ทางฝีพายของเราค่ะก็จะหันหัวเรือกลับนะคะจะสังเกตได้ว่านะคะคุณผู้ชมค่ะจะมีเรือขายของขายสินค้าเห็นไหมคะจะมาขายนักท่องเที่ยวค่ะนะคะะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเอ๊ะแอมแอมแอม แอมเอ้ยแอมเอ้ย อ่า em ơi นี่หมายถึงว่าเรียกคุณคุณคุณนะคะมานี่ em ơi อ่าภาษาเวียดนามเราได้อยู่ อ่าบนเรือของเขานะคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะคะว่าจะมีอ่ากล้วยแล้วก็มีแตงกวานะ คะ
Quay phim chút xíu thôi.
มีลูกอมมีสับปะรดแล้วขอบอกนะคะว่าสับปะรดที่นี่นะคะค่อนข้างที่จะหวานนะคะ แล้วก็แตงกวาเนี่ยเขากินแล้วยังเพิ่งเคยเห็นอะกินข้าว แล้วก็หั่นแตงกวานะคะแต่บ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าแก้มกับเป็นเครื่องเคียงแต่ที่นี่ก็คือเขากินเขากินเล่นเลยค่ะกินแทนข้าวกินแทนผักกินแทนอะไรของเขาเลยอะค่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะถามว่า สับปะรดเนี่ยเท่าไหร่นะคะ สังเกตนะคะว่าที่นี่เนี่ยนะคะเขาจะเน้นพวกพืชผักผลไม้นะคะค่อนข้างที่จะเยอะเขาค่อนข้างที่จะทานผลไม้เก่งนะคะถ้าเราไปเดินบนทางเดินหนทางของฮานอยหรือว่าตามสถานที่ที่ใดก็ตามนะคะจะขายผลไม้เนี่ยเยอะมากๆเลย เอาละค่ะเดี๋ยวเราพร้อมแล้วนะคะนกเอี้ยงว่าเราเดินทางกลับกันดีกว่าค่ะเดี๋ยววันนี้ได้มีอีกที่เที่ยวอีกหลายๆที่ค่ะ แหมคุณผู้ชมคะ นั่งเรือไปนะคะมีคนพายให้แล้วก็กินสับปะรดหวานๆซึ่งราคาแค่สิบบาทเองนะคะ ก็การมานั่งเรือที่นี่นะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะที่ไป อิตาลีมาค่ะที่เมืองเวนิสนะคะก็ไปนั่งเรือ
กอนโดล่า
กอโลล่านะคะที่นกเอี้ยงเคยเคยเคยไปนั่งมาแล้วที่เวนิสนะคะก็
เวนิส
คนพายเนี่ยฝีพายเนี่ยจะร้องเพลงให้เราฟังด้วยนะคะอันนี้เดี๋ยวนกเอี้ยงว่าเราอยากฟังฝีพายทางเวียดนามเนี่ยร้องเพลงให้เราด้วยให้เขาร้องเพลงให้เราฟังดีกว่า
Ba hát bài được không ba?
นะคะ เดี๋ยวหันไปให้เขาร้องเพลงให้ฟังดีกว่าค่ะ
Hát bài cho nghe vậy.
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย sing a song
Ừ.
อ่าถ้าเกิดว่าฝีพายเขาร้องไม่เป็นเดี๋ยวเราร้องให้ฟังดีกว่านะคะเอาเพลงอะไรดีล่ะ
Ok.
เพลงอะไรดีคะ
Ừ. สายชน
อ๋อใช่สายชน เมื่อมองดูสายน้ำวน เมื่อมองสายชน
ช่างไหล
ไหล
ริน
เอาเอาเป็นว่าชมวิวทิวทัศน์ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะฝีพายของเราค่ะนำของขึ้นมาขายแล้วล่ะค่ะนะคะว่าเอ่อเอาไปฝากนะคะอันนี้จะเป็นงานฝีมือนะคะซึ่ง ฝีพายเนี่ยนะคะเขาใช้เวลาว่างเนี่ยในการ ทำเองค่ะเย็บเองปักเองนะคะเป็นงานฝีมือของเขาเองค่ะอันนี้เอ่อเท่าไหร่คะเขามาเอายี่สิบดอลลาร์
เขาพูดไม่เป็น
อ๋อ ก็เท่ากับหกร้อยบงจำมีก็สี่แสนก็เท่ากับว่าสองแสนเนี่ยสามก็หกร้อยเหมือนกัน
เวียดนาม ถูกต้อง
เออเก่งนี่ นอกจากนอกจากจะมีผ้านะคะ ก็จะมี ผ้าเช็ดหน้าเอาถุง นี่ถุง อืม อย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ อย่างนี้เท่าไหร่ นี่ค่ะเขาจะเย็บเองนะคะ เป็นฝีมือที่เขาเขาทำเอง ไฮไฮโด ถามว่าไม่แพงหรอกนะคะ เพราะว่าเขานั่งทำเองเป็นงานฝีมือนะคะอ่าสำหรับทุกท่านนะคะถ้าเกิดว่ามาเที่ยวนะคะ ที่ฮารุทำก๊อกนี่นี่คือเขาเรียกว่าวัฒนธรรมของเขา คือคนพายเรือเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้เงินเยอะนะคะ แล้วก็การที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเขาก็ต้องหารายได้พิเศษนะคะด้วยการที่จะขายของที่ระลึกนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ เมื่อนั่งเรือเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะมีเขาเรียกว่าน้ำใจนะคะ จาก ลูกทัวร์คณะทัวร์ก็จะเป็นทิปให้เขาไปนะคะเพราะใช้เวลาในการพายอยู่สองชั่วโมงด้วยกันค่ะ ตอนนี้นะคะเขาบอกว่า มือไม่พายเอาเท้าเอาน้ำไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนที่พายเรือให้เราเนี่ยอายุถึงเจ็ดสิบกว่าแล้วค่ะ เดี๋ยวนุ้งเอี้ยงจะช่วยคุณยายเขาช่วยพายแล้วกันนะคะ เอาละค่ะมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวค่ะ ลงจากเรือนะคะ โอ้โห บ๊ายบายขอบคุณค่ะกำเอิญกำเอิญ กำเอิญ กำเอิญนี่ต้องว่าขอบคุณนะคะเอาละค่ะโอ้โหนั่งสองชั่วโมงเต็มนะคะมีความสุขมากๆเลยในการล่องนะคะแม่น้ำของฮารุทำก๊อกกันนะคะตอนนี้นะคะ จะมีนะคะคนที่ถ่ายรูปเราระหว่างทางเนี่ยจะมาขายแล้วค่ะขายรูปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปหารูปเราดีกว่าว่ารูปเราอยู่กับใครเอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเขาอัดมาให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นรูปนี้นะคะเมื่อกี้ที่น้องเอี้ยงอยู่ในเรือโอ้สวยหมดเลยอ่ะ
อ่าห้าใบร้อยบาทนะครับก็ประมาณเท่ากับใบยี่สิบบาทถ้าเราไปล้างเองก็ใบหนึ่งประมาณแปดบาทแล้วนะก็เขากำไรประมาณสิบสองบาทถ้าจะซื้อนะฮะ
อันนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะก็ถ่ายรูปเราเราจะซื้อก็ได้หรือเราไม่ซื้อก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะก็แล้วแต่เราว่าเราจะซื้อไม่ซื้อค่ะช่วงนี้นะคะเราหลังจากที่จบจากฮารูทำก๊อกแล้วนะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนั้นโปรดติดตามค่ะ
ชิวชิ
เบาๆชิวๆครับเดี๋ยวเราไปต่อดิ
ว บอกรักกันนะที่บนเรือนะคะ
โอเคโอ้
โอ้
ย